พระเจ้า ดูสิ โอ้ ใหญ่มาก เทียบกับหน้า บังหน้ามิดเลยนะครับ พี่น้องเพื่อนๆ เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบครับ อื้อหือ ดอกเริ่มเลย เนี่ยครับ แต่เห็ดนี้ขาจะไม่ยาวเท่าไหร่นะเพื่อนๆ นะ เห็ดขาจะสั้นนะครับ ถ้าเป็นเห็ดปวกพันธุ์นี้นะครับ โอ้โห ดูสิ ดูเทียบกับมือผมเลย เทียบกับหน้า บังหน้ามิดเลยนะครับ อันนี้เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ อุ้ย โอ้ย ขาหัก นะครับ ตัดขาไปเพราะว่าขามันเหี่ยวแล้ว นี่นะครับ เห็ดปวกตาบอีกดอกนึงนะครับ เห็ดปวกตาบ แต่ว่ามันจะอยู่ห่างๆ กันนะครับ บ่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ย อยู่คนละมุม ไม่เป็นไร ขาขาดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีรากไม้อยู่ข้างล่าง เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่จ๊ะเอ๋ นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ ดูนี่ครับ โอ้ย ดูสิ พระเจ้า ดูสิ โอ้ย ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ย ดูสิ โอ้โห ทำไม ทำไม โอ้ย ดูสิ โอ้โห โอ้โห ดูสิ โอ้ ดูสิเพื่อนๆ ใหญ่มาก ดูสิ ใหญ่มาก โอ้ย ดูสิครับ จ๊ะเอ๋ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับ โอ้ ใหญ่มาก ยุงกัด สองดอกสวยมากครับ มาครับ เพื่อนๆ ครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มา พี่น้อง เฮากลับมาฮอดบ้านแล้วครับ บัดนี้เฮาสิมาขูดขาเห็ดกันนะครับผม เบิ่งสภาพออกมาจากป่ากับสิเป็นสไตล์นี้แหละพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน เหนียวโตหน้ามันนะครับผม ตัวก็ดำนะครับ ตอนนี้ นี่ เอาดอกนี้ออกมาก่อนนะเพื่อนๆ นะ อันดับแรก ดอกแรกเลย แทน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 นะครับผม อันนี้ โอ้ย ใหญ่มาก นี่ครับ เห็ดปวกตาบพี่น้อง เห็ดปวกตาบนะครับ ภาษากลางผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเห็ดโคนชนิดไหนนะครับผม แต่ว่าภาษาอีสานแถวบ้านผมเรียกว่าเห็ดปวกตาบนะครับ นี่ครับผม ดอกใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ นะ ดอกใหญ่มากๆ นะครับผม คุณดูเทียบกับหน้า อ่ะ เทียบกับหน้า บังหน้าผมได้เลยอ่ะ ดูสิ ถ้าสมมติเป็นดอกไม้ทัดหูก็ใหญ่มาก เนี่ยครับ แต่ว่าเห็ดโคนชนิดนี้นะครับผม เขาจะนิยมออกแค่ดอกเดียวนะครับ ไม่นิยมออกหลายดอก หรือว่าไม่นิยมออกเป็นกลุ่มนะครับ ถ้าออกก็จะออกประมาณ 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอกนะครับผม ถ้าเกิดใครที่เจอเป็นกลุ่มนะครับ ก็ถือว่าโชคดีสุดๆ เลยนะครับผม โชคดีมากๆ เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ดอกแรกก่อนนะครับ ทำยังไงนะ เพื่อนๆ จะได้มองเห็น โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยขูดขา จักหน่อยยังขูดขา เอาเลือกออกให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ นอกจากเห็ดโคนนะครับ อันนี้เห็ดตะไคร้นะครับผม เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เอาวางอย่างสิแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวยกถาดลงมาเลย อันพวกนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเห็ดโคนนะครับ แต่ว่าเป็นเห็ดโคนดอกเล็กไม่ได้ดอกใหญ่นะครับ ก็จะเอาใส่ วางตรงนี้แล้วกัน เพื่อจะได้เห็นด้วย อันนี้ก็ตะไคร้หน้าเหลืองเช่นเดียวกันนะครับ เรามาคัดกันต่อนะครับ บังเอิญว่าเมื่อสักครู่นี้เมมโมรีเต็มนะครับ ได้อีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคัดเห็ดออกมาก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง อันนี้นี่อีกดอกหนึ่งนะครับผม เห็ดโคนใหญ่เหมือนกันนะครับ เห็ดปลวกตาบนะครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ขามานะครับ เขาติดรากไม้นะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับผม เห็ดโคลน เห็ดโคลนนะครับ เห็ดโคลน นึกว่าไม่ได้เยอะก็ได้เยอะอยู่นะ เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองเพื่อนๆ เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ อันนี้คือเห็ดโคนอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ เผอิญว่าอันนี้ครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ อันนี้ดอกตูมเขานะครับ ดูดอกตูมเขา อันนี้คือขาเขานะครับ ขาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะอยู่อย่างนี้นะครับผม สงสัยเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าดอกนี้เขาขึ้นที่ทางเดินนะครับ เมื่อวานนี้มีคุณป้าเขาเข้าไปหา เขาอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าเมื่อวานยังไม่พ้นดินขึ้นมานะครับ เขาอาจจะเหยียบคอมันก็เลยหักนะครับ เป็นแบบนี้นะ นี่เป็นลักษณะเหมือนคอหักแบบนี้นะครับ ผมไปผมก็เลยได้แค่แบบนี้มานะครับผม นี่ล่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขูดขาก่อนนะเพื่อนๆนะ ขูดขาเห็ดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ผมจะให้เราดูวันนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ นี่ โอ้ นี่นะครับผม เห็ดโคนนะครับผม ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีเห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ เห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมาก แล้วก็เห็ดโคนดอกเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะขูดดินล้างทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขูดดินออกจากขาเขาเสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำการขูดขานะครับ ตัดดินออกจากบริเวณขาเห็ดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่รอบนี้นะครับ จุดนี้นะครับผมก็จะเป็นเห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมาก อันนี้เรียกชื่อแต่ละพื้นถิ่นที่เรียกนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมเรียกว่าเห็ดแดงแล้วก็เห็ดน้ำหมากนะครับ แล้วก็เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะเพื่อนๆนะ มีเห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนนะครับผม ดอกเดียว หรือว่าเห็ดโคน บ้านภาษาอีสานเอิ้นว่าเห็ดปวกดอกเดียว หรือว่าเห็ดปวกกระเทินนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือเห็ดปวกตาบนะครับ หรือว่าเห็ดโคนดอกที่ใหญ่ที่สุด แต่ผมไม่แน่ใจว่าภาคกลางเรียกว่าอะไรนะครับผม อันนี้เราขูดดินออกจากขาเขาแล้ว หลังจากนี้เราก็จะเอาไปล้างนะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จนะเพื่อนๆนะ หลังจากที่เราล้างเสร็จเราก็จะไปต้มนะครับ หลังจากต้มเสร็จแล้ว เราก็เอาใส่ถุงไว้มัดเป็นถุงสำหรับพอทานหนึ่งมื้อหนึ่งคาบนะครับ สำหรับประกอบอาหารในอนาคต เอาแช่ไว้ในช่องฟรีซนะครับผม และสำหรับใครที่มีบ้านที่มีตู้ฟรีซก็เก็บไว้ในตู้ฟรีซได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ นี่ โอ้ย ดอกแรกๆ ดอกสวยๆ แล้วก็มาต้มน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ลวกนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ที่เราได้มา นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้มันใหญ่ไปเราต้องผ่าครึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราต้องผ่าครึ่งนะเพื่อนๆนะ นี่ อ่ะ แล้วก็ปล่อยลงไปนะครับผม นี่เช่นเดียวกันนะครับ ลงไป อันนี้ผมอยากตัดให้เพื่อนๆดูจังเลย แต่ว่าไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ นี่ อันนี้ดอกใหญ่มากนะครับผม นี่ผมก็จะบีๆ แล้วก็เอาลงในนั้นนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะบีแบบนี้นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้มเสร็จแล้วเราเวลาจะทำเราค่อยมาบีบ มันก็จะกลายเป็นแบบ มันก็จะเหนียวนะครับ แล้วก็มันจะเห็นความชัดเจนไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอันนี้เราก็จะใช้มีดตัดครึ่งแบบนี้นะครับ <laughs> นี่ แล้วเราก็อย่างนี้แล้วก็มาผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หม้อที่เราต้มนะครับผม ต้มไปสักพักหนึ่งนะครับ พอให้รู้ว่าเขาแบบเขาสุกแล้วนะครับ นี่ แล้วเราก็จะตักใส่ชามไว้รอให้เย็น แล้วเราค่อยมัดถุงนะครับ เอาใส่ถุงมัดใส่ตู้ฟรีซไว้นะครับผม ไว้ทานนานๆได้นะครับ รสชาติไม่เพี้ยนนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะ เราก็มาแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ได้ 4 ถุงนะครับผม โดยแบ่งออกเป็นอันนี้เป็นเห็ดตะไคร้กับเห็ดแดงนะครับ เอาไว้ในนี้นะครับ และอันนี้ก็คือเห็ดโคนดอกใหญ่ๆนะครับ หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าเห็ดปวกตาบนะครับ แล้วก็เห็ดโคนอีกอันนึงนะครับผม ก็คือนี่แบ่งได้เป็น 2 ถุงนี้นะครับ สรุปแล้ววันนี้ที่เราได้เก็บก็คือ 4 ถุงนะครับ
Sorry ass DJ.